ต้นรังเป็นไม้ไม้วงยางนะครับ ผลัดใบนะครับผลัดใบก็คือเขาจะทนแล้ง ไม้วงยางที่ผลัดไม้วงยางเนี่ยมันมีผลัดใบกับไม่ผลัดใบนะครับ พวกที่ไม่ผลัดใบก็จะมีพวกยางนา พวกตะเคียน แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างนะ พวกนั้นค่อนข้างที่จะไม่ทนแล้ง ไม้วงยางที่ทนแล้งก็คือไม้วงยางที่มันผลัดใบต้นเต็งต้นลังต้นก่อต้น โอ้หลายอย่างเลย เพราะฉะนั้นใครที่อยากกินเห็ดแต่เป็นที่แห้งแล้ง ให้เลือกไม้วงยางที่มันผลัดใบ ถ้าใครที่มันชุ่มฉ่ำอยากกินเห็ดให้เลือกไม้วงยางที่มันไม่ผลัดใบเอาไปลงเชื้อเห็ดนะครับ แล้วเชื้อเห็ดเนี่ย ควรที่จะใส่ไปตั้งแต่ต้นกล้าเขาเล็กๆ ให้ ให้เจ้าไมโครไรซ่าเนี่ยมันโตอยู่ในรากเขา ถ้าเกิดปลูกไป สี่ห้า ปีแล้วไปใส่ที่หลังเนี่ยบางทีมันเจอเชื้ออื่นในดินแล้วมันมันสู้ไม่ไหวนะครับ ถ้าไม่ใส่เยอะจริง ๆนะครับ หรือถ้าใครที่ปลูกต้นโตขนาดนี้แล้ว แต่อยากจะลงเชื้อเห็ดพี่เอาต้นกล้าต้นเล็ก ๆ ที่มันมีเชื้อเห็ดเอามาขุดแล้วมาปลูกให้เชื้อมันวิ่งไปหากันเองนะครับ ประมาณนั้นเลย ฝากกดติดตามทิดวัลทันเกษตรด้วยนะครับ กับความรู้เรื่องการปลูกต้นไม้ แล้วก็ประสบการณ์ที่ควรทำและไม่ควรทำในการปลูกป่า สวัสดีครับ